โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตร เดี๋ยวส่งไปกับเครื่องนะครับ เอาแบบประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ พลาสติกต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษ ที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะออกได้เลยนะครับควรจะต้องแกะก่อนใช้งาน เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบไฟบ้าน สายสีดำตัวนี้ครับเสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับแดงบวกดำลบ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคลิปที่แบตเตอรี่ครับแดงบวกดำลบ ใช้ แปดสิบสอง โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ ถ้าไฟบ้านเคาะมาขวามือครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไม่ต้องใช้งานคู่กันครับ mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงครับ หมุนไม้ตรงกัน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิด เข้ามาฝั่งนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่แล้วครับ การล้างทำความสะอาด ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ตัวนี้เป็นระบบไฟนะครับ ห้ามล้างน้ำ ทางร้านรับประกันชุดมอเตอร์ตัวนี้ให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องเนี่ยครับ ยกล้างน้ำได้เลย ในคลิปที่ส่งให้ก็จะมี การล้างให้ดูครับสำหรับบางคนที่กลัวว่าจะล้างไม่ได้ สกปรกมากๆใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวถังใหญ่ก็จะเป็นวาล์วแรงดันต่ำแต่ว่าจะเป็นตัวสำหรับถังใหญ่จะเป็นแบนแบบนี้เหมือนกัน ในคลิปที่ส่งให้ก็มีบอกครับ เลือกใช้ให้ถูกนะครับ แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดเลย ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เห็นไหม เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ ก่อนใช้งานก็เปิดให้สุดแบบนี้ให้สีดำเต็มๆแบบนี้ครับ ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ครับ วงในไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอกไม่ต้องตกใจ ความแรงไฟในการใช้ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อหรือใช้ไฟแรงสุดได้เลย โอเคครับ